เพื่อนชายต่างชาติซื้อมาเป็นของขวัญครับบอสเขาบอกว่านัดทานข้าวด้วยเลยส่งมาตรวจก่อนว่าแท้หรือปลอมครับ
ผู้ชายส่งมาให้
ใช่ครับ
ตาดิฉันนี่คือฉาดูกวาวเลยนะ เพื่อนชายต่างชาติพี่เอ๋ใช่ไหมที่อุดรป่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับบอส
อ๋อแล้วนี่นางส่งมาตรวจ
ครับ
อยากรู้เป็นของแท้หรือของไม่แท้
ใช่ครับ
ใส่ไปแล้วด้วย ที่ใส่มานี่คือไม่เคยตรวจแต่เขาจะมานัดเดทเลยขอตรวจนิดนึงจะได้รู้ว่าเออใช่หรือไม่ใช่ใช่ไหมเอ๋
ใช่
มาบอสตรวจให้
ครับ
อันดับแรกนะคะเอ๋ดูนะเดี๋ยวเอ๋ที่เหลือเอ๋ตัดใจเอาเองนะคะขอส่องกล้องก่อน เหลี่ยมมันชัวดัว เป๊ะ cutting ได้ ผ่านหนึ่งเอ๋ อันนี้สวยด้วยนะไม่มีตำหนินะคะตำหนิคือน้อยมาก VS up อ่ะคนที่สองนะคะเป็นเครื่องที่แยก moissanite Moissanite แล้วก็ diamond อันนี้ยังไม่แยกเพชรแลบนะเพชรแลบอีกตระกูลหนึ่งนะคะถ้าจิ้มแล้วขึ้น diamond แสดงว่า 90% เป็นเพชรแล้ว tester กัน โอ้ยนี่เสียงไหมเสียงสวรรค์โอ้ยเม็ดเล็กไม่เป็นไรมันโดนตัวเล็กๆนะคะไม่เป็นไรเราเข้าเครื่องเม็ดใหญ่ก็คือโอเคและสำคัญมั่นใจมากว่าคุณได้ real diamond ที่รักเพราะเราจะพาไปเครื่องที่แยก CVD อะไรที่มนุษย์สร้างขึ้นบอสอุ้มแม่งเหมารวมเพชรสังเคราะห์หมดไม่มีคำว่าเพชรแท้จากแลบเพชรแท้ต้องมาจากพระแม่ธรณีต้องมาจากธรรมชาติเท่านั้นตามมาค่ะเข้าเครื่องตรวจนี้เลยนะคะเอ๊จ้า แหมเพื่อนชายต่างชาตินัดเดทเช็คเพชรเขาเชียวนะเธอเช็คเพชรเชียวนะเธอเอ๋นะเอ๋เธอไร้กาดนะ เอ๋เธอไร้กาดนะถึงตอนนั้นไม่เช็คนี่แสดงว่ากำลังตกลงปรงใจใช่ไหม กำลังที่จะแบบคิดที่จะสมกิกสมกักใช่ไหม
ก็นัดทานข้าวอะเนาะ
คือไม่เช็ค ใช่ไหมเขาจะมาแบบแน่เดือนหน้าใช่ไหมล่ะฮะ
ใช่ครับ
เอ๋นี่ไม่เบานะเราอ่ะไม่เบานะเราอ่ะตะลึงตึงตึงแทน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 เราใส่เข้าไปแล้วนะคะพร้อมรับแล้วใช่ไหมคะว่า real หรือ fake มาเลยค่ะแต่แน่แน่แต่แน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 ่แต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 ่เพื่อนชายชาวต่างชาติ love me love my ring นะคะแหวนนี้ท่านได้แต่ชาติใดมา
อืม
รอดเอจ๋า เอจ๋าโทนสีฟ้า Natural Diamond โทร อีเมลไปหาเขาเลยส่งไลน์ไปบอกเขาก็ได้หรือ message ไปหาเขา โอเคค่ะรับนัดเดทค่ะ นะคะแล้วก็ขอให้นะคะพี่เออุดรและเพื่อนชาย มีความสุขสมกิ๊กสมกักกุ๊กกุ๊กกันนะคะ แล้วก็อันนี้คือความจริงใจที่มอบให้กันกับเพชรแท้ จากพระแม่ธรณีการส่งสัญญาณรักมอบให้กับคนที่มีความเฉพาะมีความพิเศษเป็นคนที่พิเศษสำหรับเขาแล้วเขาถึงมอบแหวนเพชรแท้ให้กับคุณนี่แหละค่ะคือคุณค่าทางใจและส่งต่อความรักซึ่งกันและกันแบบไม่ต้องพูดอะไรเยอะโอ้ยฉาว่ะไปแล้วแป๊บนึงคิดถึงแฟน